สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ อีสานพากินชมเที่ยวนะครับวันนี้มาทำที่ สถานที่รองรับชั่วคราวนะ การกักตัวกลุ่มเสี่ยงพักเฟิร์นนะครับ พักคอยรอการรักษานะครับ โควิด สิบเก้า ของชาวบ้านโนนเพชรนะครับวันนี้ นี่ก็ทำนะครับอีกฝั่งก็ทำแล้วครับดูนะครับ ทำนะครับบรรยากาศแดดวันนี้แดดครับแดดเปรี้ยงๆเลยนะ นะครับ มานะครับตอนนี้ก็สั่งสังกะสีมา แรงนะครับ ดูนะครับบรรยากาศ แรงรถแรงมันแรง
เอา
ขนมป่ะ
ถ้าเบิ่งวางดู ยำแหลกวะเนาะ
ไม่แดกก็ไม่ต้องเอา <laughs> ได้ครับบรรยากาศนะครับมันก็มามุงสังกะสีแล้วนะ บรรยากาศฝั่งโน้นก็ ทำกันตามหลังด้วยกันนะครับ วันนี้ นะครับเป็นสถานที่ พักคอยนะครับที่ถูกจากจิตของเรานะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ นี่นะครับ นะครับ สวยสวย ไปไปลงไป นะครับ นะครับ มันมุงไม่ได้แต่ นะครับอีกทางนะครับ เออนะครับ อันนี้มุงอยู่นะครับบรรยากาศ
ต้องม้วนผู้ใดนาย
นะครับมาจากบ้านจะแบบของผู้สาวมาเตะ
บ่
ผมหู้บลาผมไปน้ำมาถามเบอร์แล้ว
ยายวันตัว
เตะฮะ
ไปไฟเป็นวันเลยเด้เขาคำเลย
ผู้ใดเฮ็ดผู้ใด
ยายวันเนี่ย
โอ้ เห็นแกเห็นแกเอาให้ทุกแกนึกว่ามาจากไหนเห็นแกให้ประจำ
เป็นของ นี่คือขนมกองอยู่บ้านพี่น้องของเพิ่นเท่านั้นแหละ
เตะ
ไปเลยก็ไปเฮ็ดให้ยายเย็นเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยสองเจ้า
ครับบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศ นะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ที่ทำที่กักตัวพักรอคอยนะครับ ของชาวบ้านดอนเพชรตำบลดอนช้างนะครับ วันนี้ นะครับมาช่วยช่วยกันขยันมากนะครับนี่ครับเพื่อนมานั่งเป็นกำลังใจครับคุณ นะครับขอบคุณมากๆนะครับฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับฝากกดไลค์ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ